เช้าเนี้ยฉันเกือบไม่ได้วิ่งเลยนะแกเพราะฉันเพลียหนักมากนะสิแก ฉันไปออกทริปมา แต่สุดท้ายนะแก ฉันก็ลุกขึ้นมาได้อะเพราะอะไรรู้ปะก็เพราะว่าวินัยของฉันนะสิ ฉันบอกเลยนะว่าทริปเนี้ยเป็นทริปที่สนุกมากๆเลยแก เพราะว่าทริปเนี้ยเป็นทริปประจำปีของบริษัทแล้วเราไประยองกัน คือฉันให้โจทย์ว่าทริปเนี้ยขอจัดเต็มนะ เป็นธีมแฟนซีทะเล และเซอร์ไพรส์มากๆแกว่าทุกคนจัดเต็มจัดหนักมาก ฉันเห็นแล้วก็แบบว่าโอ้ ฉันก็หัวเราะเลยนะแก แบบคนคือแบบว่าแฟนซีมากๆอ่ะ แต่ว่าฉันก็รู้สึกดีมากๆอ่ะแก เพราะว่าทุกคนอ่ะมีส่วนร่วมกับงานมากๆเลยอ่ะ และแกรู้ไหมว่าฉันเปิดบริษัทมา สิบสอง ปีแล้วนะ ย้อนกลับไปดูตัวเองนะแก ฉันก็ผ่านมาหมดแล้วนะ ทั้งเหนื่อย ทั้งดีใจ ล้มมั่ง ท้อบ้าง ฟื้นขึ้นมา แล้วก็มาพัฒนาต่อ แล้วก็เติบโต แต่สิ่งหนึ่งนะเว้ยที่มันชัดเจนสำหรับฉันเลยก็คือ ฉันจะมาไกลขนาดนี้ไม่ได้เลยนะแก ถ้าไม่มีทีมที่ดีคอย support ด้านหลังฉัน ฉันมีคนในทีมที่อยู่ด้วยกันกับฉันมา สิบ ปีก็มีนะ แล้วก็มีอีกคนนึงนะที่อยู่มาเกิน สี่สิบ ปีอะแก คือคนนี้เป็นลูกน้องเก่าของป๊าฉันแก แล้วก็มาอยู่กับฉันต่อ มันคือความผูกพันเลยนะ เป็นเหมือนครอบครัวเลยอะพอฉันได้อยู่กับทุกคนในทริปนะแก ฉันก็เห็นได้ชัดเลยว่า ทีมที่ดีอะคือทีมที่มีทัศนคติที่ดี บวกกับความรับผิดชอบ และกล้าสนับสนุนกัน มันทำให้ฉันน่ะมีไอเดียต่อยอดธุรกิจได้แบบไม่สะดุดเลย และสิ่งที่ฉันน่ะเห็นตัวเองมากที่สุดนะแก ก็คือฉันน่ะก็ยังเป็นคนเดิมเสมอ ฉันจริงใจ ฉันใส่ใจ และฉันรับผิดชอบลูกค้าเสมอแก และฉันก็ฝึกฝนตัวเองแบบต่อเนื่อง มันเลยทำให้ทุกๆก้าวเดินของฉันน่ะมั่นคงขึ้นมากๆ วันสุดท้ายของทริปนะแก ฉันก็พูดกับทีมไปว่าหลายคนนะอาจจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่เก่งนะ ฉันยังไม่สำเร็จเท่าคนอื่น ฉันคิดว่าทุกคนสามารถเก่งได้แก ทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้ ขอแค่วันละนิดแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอ และไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ก็แค่ค่อยๆขยับขึ้นทีละนิดก็พอนะ แล้ววันนี้ฉันตื่นมาฉันโคตรเพลียเลยแก แต่พอฉันคิดว่าเออเป้าหมายของฉันนะคือการวิ่ง ฉันก็ลุกเลยแก นี่แหละมันก็คือวินัยอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่เพราะว่ามันมีไฟอะไรหรอกนะแก แล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าฉันอินอะไรมากมาย แต่เพราะว่าเราตั้งใจกับตัวเองแล้วไงว่าฉันจะทำมันแม้ในวันที่ฉันไม่อยากจะทำเลย และสิ่งนี้แหละมันทำให้เราโตขึ้นในทุกด้านจริงๆ สุดท้ายนะ สิ่งที่ฉันได้จากทริปนี้ก็คือฉันได้ทีมที่รักฉันและตัวฉันเองนั่นแหละที่ไม่เคยทิ้งตัวเองเลย